พูดถึง สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลกันบ้างค่ะคุณผู้ชมอันนี้หยิบยกมาพูดเพราะว่าอาจจะมีการเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจนวัตกรรมหรือไม่อย่างไร
อืม
เดี๋ยวเราเราถามอาจารย์นะคะ
ครับผม
ทางด้านของเว็บไซต์ของคุณชัชชาติ ดอท คอม เนี่ยค่ะเขามีการพูดถึงนโยบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล ก็คือเขาบอกว่าเป็นนโยบายที่กลั่นกรองขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะหนึ่งเลยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะอาจารย์ อย่างที่บอกว่า Pride Month เองเนี่ยคนไปร่วมงานประมาณ สามพัน คนแน่นอนแถวๆนั้นค้าขายดีขึ้นพ่อค้าแม่ค้าขายของได้มากขึ้นนะคะ
อืม
มันก็เหมือนเป็นผลพลอยได้เหมือนกัน รวมไปถึง สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองมาไล่เรียงกัน อย่างแรกค่ะก็คือเดือนมกราคม อันนี้ดนตรีในสวนเหมือนเราเคยได้ยินกันแล้วนะคะแต่ช่วงโควิดอาจจะหายไปนะคะ
อืม อ่าครับ
ก็จะจัดในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ค่ะจะเป็นเทศกาลดอกไม้แห่งความรักนะคะ มีนาคมจะเป็นเทศกาลหนังสือกรุงเทพค่ะ เมษายนนะคะจะเป็นเทศกาลอาหารฮาลาลนี่ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่
ครับ
ในสังคมไทยเราก็เจออยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ จะเป็นเทศกาลผลไม้ไทยอันนี้แน่นอนกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นแน่นอนนะคะ
อืม
รวมไปถึงเดือนนี้เมื่อสักครู่คือมิถุนายนคือ Pride Month นั่นเอง ส่วนเดือนหน้าค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นนะคะคุณผู้ชมกรกฎาคม เราจะได้ชมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพมหานครค่ะ เดือนต่อไปค่ะสิงหาคมจะพูดถึงเทศกาลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กันยายนค่ะจะเป็นเทศกาลงานคราฟต์นี่เรื่องงานคราฟต์เราเคยพูดกันไปแล้วนี่เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ กันยายน ส่วนตุลาคมค่ะจะเป็นเทศกาลแข่งเรือกรุงเทพ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นตามต่างจังหวัด
ใช่ครับใช่อืม
อ่า แต่ยังไม่เคยเห็นในกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวรอดูตุลาคม ส่วนพฤศจิกายนค่ะ สิ้นปี อันนี้น่าสนใจมาก จะเป็นเทศกาล สิบเอ็ด สิบเอ็ด Shopping Paradise Festival อ่ากระตุ้นเศรษฐกิจแบบเต็มเหนียวเลยนะคะ รวมไปถึงเดือนธันวาคมสุดท้ายค่ะ จะเป็นเทศกาลแห่งแสงของขวัญกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขามีการชูขึ้นมาแล้วว่าได้เห็นแน่นอนสิบสอง
อืม ครับ
เดือน สิบสอง เทศกาล สำหรับมุมมองอาจารย์อาจารย์ว่า สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลเนี่ยอาจารย์สนใจเดือนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โห ก็จริงๆสนใจดนตรีในสวนนะครับ เทศกาลแห่งความรักอาจจะไม่สนใจเพราะว่าเดี๋ยวเปลืองสตางค์ต้องซื้อให้ภรรยานะครับสนใจเทศกาลหนังสือ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า
สนใจเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพครับแล้วก็งานคราฟต์แต่เมื่อกี้พอปีใหม่บอกก็อยากเห็นเหมือนกันเอ๊ะแข่งเรือกรุงเทพเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง
นี่ ใช่ เพราะจริงๆเราก็จะเจอแบบแข่งเรือยาวเรืออะไรต่างๆเป็นต่างจังหวัด
อ่า
อย่างบ้านใหม่ก็มีที่อุบลก็มี แต่ที่กรุงเทพยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือเรือคายักหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงนะอาจจะจับตามองครับแล้วก็อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวเทศกาลแห่งแสงมั้งครับก็จะเป็นเรื่องของการจุดพลุซึ่งเดี๋ยวนี้เห็นเหมือนในต่างประเทศก็จะมีลูกเล่นเยอะมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืมเป็นรูปนั้นรูปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะไม่ได้กระจายเป็นวงกลมอย่างเดียวแล้วนะคุณผู้ชมมันกระจายเป็นแบบโอ้โหได้แบบ
ใช่
Amazing มาก
จริงๆแล้วตัวที่บอกว่าเทศกาลนี้ครับเมื่อกี้เหมือนปีใหม่บอกเนาะโดยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
festival มันถูกจัดเนี่ยมันเป็นตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วโดยตัวของมันเองนะพื้นที่นั้นๆนะบริเวณนั้นๆในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยแต่ถ้าเกิดเราไปมองมาในตัวระบบนิเวศนะครับมันก็จะมีคนจัดงานมีพื้นที่ที่จัดงานแล้วก็มีคนมาร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนมาร่วมงานก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือคนที่เอาของมาแสดงของมาขายอย่างสมมุติว่าเป็นเทศกาลดนตรีในสวนอย่างเงี้ยครับก็จะมีคนที่เป็นน้องที่เป็นนักดนตรีคนที่เล่นดนตรีแล้วก็จะมีคนมาฟังโดยพื้นฐานของตัวมันเองนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการที่พยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ดีขึ้นเพื่อดึงดูดให้คนอื่นเนี่ยมาสนใจเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยนอกจากจะเป็นนกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วครับผมว่ามันก็น่าจะเป็นนกลไกที่ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้คนมาร่วมงานเนี่ยสมมุติว่าเราไปร่วมงานเฉยๆเราก็พยายามมองหาของใหม่
ค่ะ
คนที่เป็น provider คนที่เป็นคนนำเสนอชิ้นงานเขาก็อยากทำอะไรให้มันใหม่ๆมากยิ่งขึ้นมันก็น่าจะเป็นการดึงดูดแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะของตัว supply chain ที่น่าสนใจนะครับ
อืมแล้วอาจารย์ว่าในส่วนของเทศกาลต่างๆเนี่ยถ้าเรามีการนำนวัตกรรมเข้าไปมีส่วนส่งเสริมเนี่ยมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนหรือว่าให้เป็นรูปแบบใหม่ยังไงได้บ้างคะ
จริงๆโดยตัวของมันเองอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับสมมุติว่าเราไปจับที่ดนตรีก่อนเราก็จะเห็นว่าสมัยนี้ก็จะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายในเรื่องของการที่จะเอามาเสริมทางด้านดนตรีการแต่งเพลงการที่จะใช้เครื่องเล่นสมัยใหม่การใช้พวก
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ device หรือ instrument ตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปช่วยละในเทศกาลอื่นๆเนี่ยครับมันก็จะมีการผสมผสานถ้าสมมุติว่าเราไปพูดถึงตอนปลายปี
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงมกราเนาะถ้าเกิดเราไปดูปลายปีเทศกาลแห่งแสงเนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ อืม
เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาจีนเนี่ยทำเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัววันปีใหม่อลังการมาก
อ่า
มีตั้งแต่การใช้เรื่องของตัว virtual reality
ค่ะ
มีในเรื่องของการใช้พวก autonomous drone ในการที่มาบินเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าประสบการณ์ในการเอาเทคโนโลยีเข้ามาเสริมเพื่อทำให้การแสดงที่ดึงดูดเนี่ยมันจะดีขึ้น
อืม